ตกใส่หัวแล้วนี้ซ้ำเตะ บ่ถึกบ่ถึก โอ้โดนแล้วครับ โดนแล้วครับ BB-frog ไซส์สวยครับไซส์สวย โดนแล้วครับ เป็นไงครับ ได้แล้วหนึ่งคลิป คลิปแรกนะครับขออภัยนะครับตากล้องมือใหม่ครับ เรียบร้อยครับ นี่ ยอดครับ สายสวย นี่นะครับ BB-frog โอ้โหสุดยอดครับสายสวยครับผม